กัญชงพืชเศรษฐกิจนะครับ
หลังจากนั้นคุณขึ้นมาก็เลยเป็นที่มาของการได้เริ่มศึกษา
ก็ กระทรวงสาธารณสุขเองเราก็ขับเคลื่อนในเรื่องนี้
เกี่ยวกับธุรกิจกัญชา
มีการ
ของทางกลุ่มธนบุรี Healthcare Group นะคะ
ปลดล็อกในแต่ละ ส่วนในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับกัญชงกัญชามาเป็นลำดับนะครับ
ก็วันนี้ เราได้มาพูดเรื่องของ business ก่อนนะคะเดี๋ยวทาง
และขณะนี้เนี่ยก็พยายามที่จะ
คุณหมอ
สามารถที่จะให้
จุฑาราชนะคะ ซึ่งเป็นที่ปรึกษาทางกลุ่มเช่นกันนะคะจะ fly in มาจากสหรัฐอเมริกานะคะแคลิฟอร์เนีย
ปลด กัญชาออกจากพืชเป็นยาเสพติดประเภทที่ห้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการปลูกกัญชาเนี่ยก็
แล้ว วันนี้จะ
ให้องค์กรวิสาหกิจชุมชนนะครับหรือรพสตได้ร่วมมือกัน
มองภาพรวม ในส่วน stream midstream และ downstream ของ
สามารถที่จะไปขออนุญาตปลูก
ธุรกิจนี้นะคะ
แล้วก็จะมีการขั้นตอนไปตรวจสอบในสถานที่ว่ามีความพร้อมหรือไม่
ในช่วงแรก ของ การเริ่มต้น
นะครับรพสตหนึ่งก็จะปลูกได้ประมาณ
ธุรกิจนี้เนี่ย
ห้าสิบต้นนะครับ
value creation
อันนี้ก็เป็นการขับเคลื่อน
จะอยู่ที่ upstream คำว่านะคะก็คือ
ส่วนการปลดล็อก
จะเป็นช่วงการปลูก
ในขั้นต่อไปต่อมาก็คือเรื่องของการปลดล็อกจาก
อยู่ที่ grower เทคโนโลยีการปลูก
ทั้งใบทั้งต้นทั้งรากนะครับว่าถ้ามาจากแหล่งที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยก็ถือว่าเป็น
นะ ที่ ท่าน รัฐมนตรีช่วยอาจจะได้พูดถึงว่าอะไรมี
ไม่ใช่พืชไม่ใช่ยาเสพติด
participation จากไหน เมล็ดมันมาจากไหนนะคะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้จะไป
แล้วก็คนที่ปลูกนะคะคนปลูกใครได้บ้าง
ไปทำอะไร ก็เป็นขึ้นอยู่กับพรบ
หลังจากนั้น midstream คืออะไรก็คือ extraction
พรบอาหาร นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปว่ากันไปตามกฎหมายสาม
อันนี้ก็คือการสกัด
กฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วย
แต่สิ่งที่สำคัญอีกอันนึงก็คือการ test
นะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนนี้พยายามที่จะค่อยๆปลดล็อกเพื่อให้
ที่ที่ต่างประเทศเนี่ย
พืชกัญชานะครับได้ถูก
เวลา test เสร็จแล้วก็จะมี certificate
ปลูกและได้นำมาใช้ภายใต้
นะคะมี
กฎหมายรองรับและการ บังคับใช้ที่ถูกต้อง
certificate of authenticity เพราะฉะนั้นพอมี certificate เนี่ยเป็นมาตรฐาน
นะครับ และในอนาคตก็อาจจะ นำไปสู่การเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไปเป็นส่วนผสม
จริงๆอยากจะฝากท่านรัฐมนตรีช่วยเดินหนีไปแล้วนะคะ
ในการ ใช้ทั้งเรื่องของเป็นยาหรือเป็นการบำบัด
เพราะว่าอยากให้มี
ในแง่ของฟื้นฟูนะครับ
สถานที่ที่มีการ test ได้
หรือให้ บริการให้กับผู้สูงอายุ
นะเพราะว่าอันนี้เวลา
นะครับ หรือผู้ป่วยบางชนิด
test ไม่ต้อง test เป็นที่เขียนเนี่ยนะ
ที่จะมี
เอชพี แอล ซี คือเป็นแบบ
แนวทางหรือตามมาตรฐานที่แพทย์วินิจฉัยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการขับเคลื่อน
Chromatography ซึ่งเป็น
กัญชากัญชงพืชเศรษฐกิจในอนาคต
เพราะว่าการ test เนี่ยมันเป็น test ละเอียด
และในบางพื้นที่อย่างเช่นพื้นที่สูงเนี่ยถ้าต่อไปกัญชงเราได้มีการแก้ประกาศอย่างชัดเจนแล้วก็จะสามารถมาทดแทน
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวที่ควรจะ test เนี่ยแล้วช่วยเศรษฐกิจเราเนี่ยนะคะก็คือ ยาของแพทย์แผนไทย
การปลูก
ซึ่งมันจะช่วยยกระดับ
พืชไร่บางกรณีที่นำไปสู่การสร้าง
แพทย์แผนไทยแล้วก็คุณภาพให้ขึ้น
พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ในอนาคตนะครับ
ให้เป็นที่ยอมรับในมาตรฐานโลก
ก็เป็นแนวทางที่กระทรวงสาธารณสุขก็จะขับเคลื่อน
ส่วน
คู่กับกระทรวงเกษตรและกระทรวงพาณิชย์ต่อไปด้วยครับ
ในส่วนของทีเอชจี นะคะธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปเนี่ย
ครับในตอนนี้เอ่อชาวบ้านนะครับ
ในส่วนของ extraction distillation ถ้าท่านได้แวะ
เราสามารถปลูกได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ชาวบ้านยังปลูกไม่ได้ครับชาวบ้านต้องไปร่วมมือกันกับรัฐวิสาหกิจวิสาหกิจชุมชน
เคาน์เตอร์ข้างหน้านะคะ ก็จะเห็นว่ามี ฝรั่งสูงๆสองคนยืนอยู่
หรือไปร่วมมือกับรพสต
อันนั้นก็คือจะเป็น solution distillation ที่ทางกลุ่มเนี่ย
เพื่อขออนุญาตปลูก ได้ องค์
จะ
องค์กรละประมาณห้าสิบต้น
ใช้เพราะว่า
ซึ่งต้องไปผ่านการ
สิ่งที่ เรายัง
ตรวจสอบ
กำลังพัฒนาไป
ทั้งพื้นที่ทั้งโรงเรือนให้มีความเหมาะสมนะครับ
ตอนตอนนี้ทางกลุ่ม
อันนี้
ธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ยุ่งกับการ
ก็เป็นตามขั้นตอนของกรมแพทย์แผนไทย
แล้วส่วนต่อเอ่อพวกนายทุนส่วนใหญ่ๆพวกมีทุนมากมากนะครับเรามีกฎเกณฑ์
ปลูกนะคะเพราะว่าเป็น เป็นคุณหมอซะส่วนใหญ่ ก็จะ ได้มุ่งการปลูกแต่ว่าจะไปเน้น
นายทุน นายทุนหรือประชาชน
รอจะรอศึกษาเพื่อจะทำการ
อะไรก็ตาม ต้องมาปฏิบัติตามกฎหมาย
สกัด
ก็คือว่านายทุนถ้าจะมาปลูกเยอะ
ให้กับเรา เพราะฉะนั้นการสกัดเนี่ย
ก็ต้องไปทำความเข้าใจกับมหาวิทยาลัย
อย่างที่
นะครับและการทำข้อตกลงกับมหาวิทยาลัยนั้นเนี่ย
ประเทศเยอรมัน เขาจะมี guidebook ของตลาดเนี่ยเขาจะบอกเลยว่า
ก็เป็นการ ทำเอ็ม โอยูกันในแง่ของการศึกษาวิจัย
ถ้าจะสกัด
ยังไม่สามารถที่จะไปขายได้
flower ต้องเป็นยังไงการใช้เพื่อ
นะครับ เพราะขณะนี้เรายังไปขายไม่ได้
เราเข้าไปดูว่า มันจะต้องมีอะไรออกมาบ้าง
ต้องไปผลิตขึ้นมาเพื่อเพื่อศึกษาวิจัยนะครับหรือ
แล้วขบวนการเขา
หรือเอาบางส่วน
เขาเรียกว่าเขาทำขบวนการกลางนะคะให้เป็นก
นะครับไปสกัด ส่วนใน step ต่อไปก็ต้อง
นะคะแล้วก็ให้ทุกๆคนรู้จัก
เป็นการแก้ไขกฎหมายในลำดับต่อไป
แล้วก็
แต่ในตอนนี้มีได้ข่าวมีกระแสบางร้านเขาเริ่มนำกัญชามาเริ่มทำอาหารเป็นคาเฟ่อย่างเงี้ยแล้วครับตรงนี้
certify ขั้นตอนในการใช้ ก็จะทำให้ มาตรฐานนี้ มีความน่าเชื่อถือทำให้คำว่า medical hub
อันนั้นอันนั้นก็แสดงว่าเขาได้ขออนุญาตกับ อย.ถูกต้องแล้ว ถ้าถ้าเขาขอถูก
เป็น medical hub จริง
ต้องนะโดยที่เอาเอาใบเอา
ๆอันนี้ก็
ส่วน ต่างๆของกัญชาเนี่ยมาจากที่แหล่งผลิตที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ทางทางคุณหมอก็เลยจะเน้นเรื่อง
เช่น
คุณภาพของ
โรงพยาบาลอภัยภูเบศร ได้รับอนุญาตให้ปลูกเขาก็ไปขอซื้อจากอภัยภูเบศรมาแล้วมาประกอบอาหารก็ขออนุญาตจาก
การสกัดที่ toxic ออกหมดนะคะแล้วก็ได้สารเพียงพอออกมาไม่ใช่มีแค่ซี
อย. ทำอาหารได้ก็สามารถที่จะดำเนินการได้
บี ดี และที เอช ซี
ในส่วนตรงนี้มีจำกัดไหมครับว่าได้มากน้อย
รายละเอียดเข้ามาว่ามี สิบเอ็ด ชนิดที่จะเป็นมาตรฐานเดียวกันกับของยุโรป
เอ่อ จำกัด มันไม่มีจำกัดแต่ว่ามันต้องขึ้นกับ
downstream ทุกๆท่านก็จะ
กฎหมายที่เกี่ยวข้องของอย.
อันนี้จะเป็นตลาดที่
ของการทำอาหารประกอบอาหาร
ในที่สุดจะใหญ่ที่สุด แต่ว่าอาจจะใช้เวลา
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาเสนออะไรคะพี่
ตรงนี้ต้นไม้ของประเทศเรา
อ่า วันนี้เสนอเป็นไซรัปที่ผสมกัญชาครับผม
พัฒนาอย่างไรให้มีคุณภาพ อีกอันหนึ่งก็คือ
สารสกัดจากกัญชาเป็นสารซี บี ดี นะครับเอ่อ
งานที่
มีส่วน เอ่อ ซีบี
ที่จะเข้าถึงคนจำนวนเยอะก็คือ
ดี ที่
ยาไทย
หนักไปทาง
ซึ่งน่าจะ มาช่วยเรื่อง
เป็นยา
เป็นยา
เรียกว่า medical นะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้
ซี พี ดี นี่มันจะออกฤทธิ์ยังไงบ้างคะ
ผมก็จะ กลับไปในทิศทางเดียวกับนโยบายของ
แล้วออกฤทธิ์เอ่อ ไปในในเชิงทางการแพทย์นะครับ
ท่านรัฐมนตรี กระทรวง
ก็
ให้การนอนหลับ
สาธารณสุข
ให้ให้นอนหลับอะไรเงี้ยครับผม
ก็คือถ้าเปิดแพทย์แผนไทย
ไม่ไม่ไม่เมานะครับ
ไม่
คือ
อ่าไม่มี
เมา
ตอนที่อยู่
ผลในทางเมาครับผม
เวียดเจ็ตนะคะ
เรื่องในการรับเอ่อการพักผ่อนใช่ไหม
ตอนเดือน
ใช่ใช่ครับ
คะแล้ววิธีการรับประทานนะคะลอง
เมษปีที่แล้ว
วิ
สาธิตให้
ก็
วิธีการรับประทานก็เอ่อตอนเนี้ยเอ่อทางเราได้ได้นำมาผสมกับเอ่อเครื่องดื่มที่เป็น
ช่วงโควิดแล้ว
ค่ะ
อิตาเลียนโซดาเป็น
ปิดแล้วเนี่ย
fruit punch เป็นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อยากจะท่องเที่ยวโรงแรม
เพื่อให้ได้ทราบว่า เอ่อเวลาเราดื่มเครื่องดื่มเนี้ยเราจะไม่ได้ไม่ได้รับ
มีอะไรที่จะสู้
รสหรือความรู้สึกจากจาก
การกัญชาเลย
เพื่อ
ใช่ครับ
ด้วยคำว่า
อ๋อคือจะไม่ไม่โดดเด่นแต่ไม่โดดเด่น
ใช่ครับ ไม่โดดเด่นนะไม่โดดเด่นครับผมไม่ไม่แล้วไม่ไป
โอเค
ทำให้เราใช้ให้มีโอกาสประโยชน์
ทำลายกลิ่นหลักๆของน้ำ
ไม่ทำให้
ของ
ผลไม้หรืออะไร
เรา
น้ำผลไม้โอเค
เงี้ยเป็นต้นใช่ครับ
อย่างเช่น
แล้วส่วนผสมที่เราใส่เนี่ย
เลมอนกราส
มากน้อยขนาดไหนคะตัว
เลมอน
อ่า
สี่ชั่วโมง
กัญชา
สัดส่วนก็ประมาณ
อาจจะต้อง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์
หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์เองครับน้อยมากครับผมไม่ได้ไม่ได้เยอะ
อันนี้เป็นตัวนี้เป็นแอปเปิลโซดา
ใช่ถูกต้องครับก็จะมีส่วนผสมของไซรัปกัญชาแล้วดื่มเลยฮะทดลองเลย
โอเค เดี๋ยวเราลองดื่มนะคะว่ารสชาติเนี่ย
ครับ
เนี่ย
ครับ
ของไซรัป
แล้วก็ไปใช้
กัญชา
ครับผมเจอเลยฮะ
traditional Thai medicine
นะคะ
ด้วยความยินดีครับ
คือแพทย์เอ่อยาแผนไทยที่สกัดแบบได้มาตรฐาน แล้วก็มันจะกระจาย
ไม่ได้มีกลิ่นของกัญชานะคะ
นำและเป็นสิ่งที่
เอ่อ รู้สึกว่ากลิ่นกลิ่นมันจะออกนุ่ม
สิ่งที่ ทำให้มันมีต้นทุนอยู่ในประเทศ
ก็ไม่โดดมะนาวแต่หอมของเรื่องของไซรัป
แล้วมัน import อะไรมา แล้วเราก็ปลูกในในนี้มันปลูกในประเทศหมดอะ
ถ้ากลิ่นกัญชาออกไปมันจะกลิ่นจะค่อนข้างแรงนะคะ
โดย social มัน
ออกนุ่มสบายๆค่ะ
cost มันอยู่ในประเทศมากกว่า import เข้ามา เพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะ
ครับผม
ช่วย
อร่อยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ช่วยในการที่เราจะ
อันนี้ มะนาวแอปเปิ้ลใช่ไหมคะแอปอะไรแอปเปิ้ลโซดานะคะ
ครับผมใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็นี่เลยตัวเด็ดตัวเอกของเขานะคะ
ครับ
ไซรัปกัญชาค่ะ คอยติดตามนะคะ
เออนอกจากกัญชาก็
เดี๋ยวจะมีขายเป็นทางการใช่ไหม
พืชไทย
ใช่
นะคะ
คะ
ใช่ครับครับ
มีนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
คุณยาลงนะคะกับอาจารย์
ค่ะ วันนี้ก็จะเป็น เอ่อ แกงเขียวหวานนะคะ ใบกัญชาค่ะ นี่อย่างเข้มข้นเลยนะคะ อาหารให้เป็นยาค่ะ เอ่อ เมนูต่อไปนะคะ เป็นหมูสับผัดพริกแกงค่ะ โอ้โห นะคะ น่ารับประทานจริงๆค่ะ นะคะ ต่อไปเป็นผัดเนื้อนะคะ ขี้เมาค่ะ นี่อาหารให้เป็นยานะคะ เอ่อ ตัวนี้โชว์อย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ให้ชิมค่ะ นะคะ คุณกนาทิพย์ ก็ตอนนี้นะคะ เอ่อ รายการหรือร้านอาหารต่างๆนะคะ ที่เขาทำ เอ่อ ใบกัญชาออกมาขายเนี่ย เขาก็ต้องมี อย. นะคะ แล้วก็ซื้อจากแหล่งที่ผลิตที่ชัดเจนนะคะ
ทั้งซีโอ
เอ่อ อย่างพวกคาเฟ่หรือร้านอาหารอะไรเงี้ยค่ะ นะคะ
แทบจะไม่ต้องใช้
เนี่ย เราทาน เดี๋ยวเราก็ต้องติดตามตอนต่อไปเนาะ ให้เขาเปิดล็อกนะคะ ให้กับ เอ่อ คนทั่วไป ไอ้นี่
แต่ว่าทาง
มะนาว
hemp อันนี้ก็เป็น
แอปเปิ้ล
industrial
นะคะ ใส่ไซรัปกัญชา รสชาติเป็นไงคะคุณโอ
เยี่ยมเลยครับ
แต่ละ
เยี่ยม
ขึ้นกับกฎหมาย
นะ ตอนนี้นักวิชาการเยอะแยะมากมายสนใจที่จะมาขยายธุรกิจกัน
กฎหมายเนี่ยทำให้บอกว่า แต่ละประเทศเนี่ยกัญชงของเขา
ค่ะ
ยอดเยี่ยม
เขาจะเน้น
ในที่นี้นะคะ ในห้องนี้ก็มีแต่เศรษฐีนะคะ ในอนาคตนะคะ เศรษฐีกัญชาในอนาคตนะคะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปอบรมกันต่อค่ะ
ของยาจีนนะคะแต่เราก็ใส่รากกัญชาไปนิดนึงนะคะค่ะ
อ๋อดื่ม ดื่มแล้วรสชาติเป็นยังไงคุณพี่
มันก็ทำให้ หวานนุ่มคอหน่อย
หวาน
อ่ะหวาน
นุ่ม เหมือนไวน์ไหมคะ
นุ่มมาก
อร่อยกว่าครับ
อร่อยกว่าโอ้โห
อร่อยกว่าไวน์
หวานเลยอ่ะ
หวานเลยเลย น่า ชักติดใจแล้ว
ชุ่มคอครับ
ชุ่มคอ ขอโทษนะคะ คุณพี่มาจากไหนคะ
ค่ะ
คุณพี่
ก็เป็นยาสูตรอ่ายาจีนใส่กับเหล้าโรงนั่นแหละค่ะแต่เราก็ใส่รากของกัญชาลงไปนะคะ
เล่าโรง โอ้โห
มีส่วนในการอยู่
กินแล้วยิ้มหวานสวยเหมือนคุณพี่ไหม
หวานโอ้ยแน่นอน
แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำทับทิมใช่ไหมคะ
น้ำทับทิม
ค่ะ ใส่ไซรัปกัญชา
ใช่ โอ้เยี่ยมเลย
รสชาติเป็นยังไงคุณโอ
มันก็อีกรสนึงนะ
เดี๋ยวผมเอา
เหมือนชาเย็น แต่ไม่เย็นแต่ไม่เย็นชาใช่ไหมคะ
ฟันฝ่าให้ชนะวันหนึ่งเมืองไทยจะมี พืชนี้ เป็นพืชพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจให้กับประชาชนคนยากจนที่อยู่ ไกลความเจริญนะครับ ก็ ออกพอดีพี่ต่อพอดีฮะ <laughs> อันนี้เมื่อก่อน เมื่อก่อนพี่ต่อก็ไปใน ชุมชนผมนะครับนะไปเรียนรู้กับผมตอนสมัยเป็นรัฐมนตรีก็มาเปิดงานนู่นงานนี่พี่ต่อก็มานะตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข ก็มาคุกคีกับพี่น้องชาติพันธุ์ผมเหมือนกันนะฮะแล้วก็วันนี้ก็ปลูกตรงนั้นนะพี่ต่อเดี๋ยวพี่ต่อว่างไปเที่ยวนะฮะแล้วก็ วันนี้เองเนี่ยผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ครับ เดี๋ยวจริงๆมีเสวนาต่อนะครับดรบัณฑิตเดี๋ยวขึ้นด้วยกันอีกแต่เดี๋ยวก่อนไปเมื่อสักครู่พูดผมอันนี้เป็นสักขีพยานนะ ในอนาคตสามเดือนสี่เดือนสมมติฐานเศรษฐกิจจัดรถทัวร์ไปสัก สี่สิบห้าสิบ คนนะชื่อขบวนเศรษฐีรวยกัญชาด้วยกันพร้อมรับพร้อมสอนปลูกไหม
ยินดีครับ
อ่าขอบคุณมากนะครับดรบัณฑิตนะครับเดี๋ยวมีโอกาสนะครับสามเดือนสี่เดือนเดี๋ยวเราจัดขบวนผ้าป่าขึ้นไปหาถึงนู่นเลยนะฮะที่เชียงรายนะครับเป็นผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์ก็เป็นโอกาสนะครับในการช่วยเหลือเกษตรกรด้วยแล้วก็วิสาหกิจชุมชนด้วยแล้วก็เป็นการยกระดับภูมิปัญญาไทยนะครับเรียนเชิญดรเพชรชินบุตรครับที่ปรึกษาบริษัทไทยคานาเทคอินโนเวชั่นจำกัดครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ไม่รู้จะสวัสดีใครก่อนเลย <laughs> พี่หมดเลย
เงินเก็บอยู่ล้านเดียวเดี๋ยวพี่ทำแบรนด์ดีไหม
ฮะ
ก็เอาของคนอื่นไปเป็น distributor ขายไปก่อน อย่างเนี้ยดูเงินในกระเป๋าและสิ่งที่ตัวเองชอบ ก็เลือกเองตัวเองที่ถนัดเรา
เดี๋ยวไปซื้อสารสกัด ซี บี ดี คือ
นี่เราจะได้สามคนจะได้ matching กันแล้วเนี่ยฮะ
คือผมพูดตรงๆนะฮะ เราทำ consumer research เพราะเราเป็น consumer product เอฟ เอ็ม ซี จี เราห่วงว่าวันที่เรา วางตลาดสินค้าที่ผสม